กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 13 ธันวาคมปี 2021 วันนี้นะครับใน Raw เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของบ๊อบบี้แลชลีย์นะครับที่ออกมาทำร้ายทุกคนเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Big E เซธโรลลินหรือว่าเควินโอเว่นนะครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของดูดอปครับที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแพ้เขาเอาครับหลังจากที่สู้กับเบียนก้าบิแลแล้วก็เดินหนีออกไปจากแมตช์เรื่องที่3นะครับ The Miz ครับที่มาท้าทายกับ Edge ใน Day 1 แล้วเรียบร้อยนะครับเอาล่ะมาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย Almighty Bobby Lashley นะครับ Lashley บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันโชว์ให้พวกมันเห็นแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่เคารพ Almighty MVP บอกว่า Bobby Lashley คือคนที่โหดร้ายมากที่สุดใน WWE พวกนายไม่จำเป็นจะต้องเรียกเขาหลายครั้งนักหรอกเพราะนายแค่เอ่ยชื่อเขาเพียงครั้งเดียวเขาก็จะโผล่มาแล้วสิ่งเลวร้ายก็จะเกิดขึ้น สัปดาห์ที่ผ่านมามีนักมวยปล้ำอย่างเควินโอเว่นเซธโรลินออกมาเรียกร้องว่าอยากจะได้ชิงแชมป์แต่พวกมันไม่กล้าพูดถึงบ๊อบบี้แลชลีย์รู้อะไรไหมเพราะว่าบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยเป็นคนสร้างมูลค่าไงไม่ใช่แค่สร้างมูลค่าให้กับเควินโอเว่นเซธโรลินหรือว่าบิ๊กอีเท่านั้นเขายังสร้างมูลค่าให้อดัมเพียสแล้วก็ซอนยาดีเวลอีกด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนบ๊อบบี้แลชลีย์จำเป็นจะต้องถูกเพิ่มเข้าไปในแมตช์ชิงแชมป์ใน Day 1 เควินโอเว่นเปิดตัวออกมานะครับเควินโอเว่นบอกว่า นายพูดมากจังเลยวะเรื่องไม่ให้ความเคารพเนี่ย เอาจริงๆฉันไม่ได้สนใจนายมานานกว่า2ปีแล้วด้วยมั้ง แต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายออกมาลอบทำร้ายฉันจากด้านหลังแล้วก็มาเรียกร้องว่าอยากชิงแชมป์เนี่ยนะ เซตน่ะมันเอาชนะจนได้สิทธิ์ชิงแชมป์อย่างที่มันสมควรจะได้ เหมือนกับฉันที่เป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่บริษัทนี้เคยมีมาสมควรจะได้ชิงแชมป์แต่นายไม่ใช่บ๊อบบี้ ฟังนะฉันจะกลายเป็นแชมป์คนใหม่ใน Day 1 เพราะฉะนั้นนายไม่สมควรที่จะเข้ามาอยู่ในแมตช์ของฉัน ไม่มีใครต้องการให้นายเข้ามาในแมตช์ฉันจะไปคุยและขัดขวางทุกๆคน เซธโรลินเปิดตัวออกมานะครับเซธโรลินบอกว่า ทุกท่านทุกท่านเราจะเริ่มโชว์ด้วยการที่ไม่มีดาวเด่นในโชว์ไม่ได้นะเพราะว่าฉันคือดาวดวงนั้น บ๊อบบี้แลสลีย์ฉันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ฉันไม่อยากจะพูดแบบนี้แต่ฉันเห็นด้วยกับเควินโอเว่นบ๊อบบี้แลสลีย์นายไม่สมควรที่จะเข้ามาอยู่ในแมตช์ชิงแชมป์ของฉัน บ๊อบบี้แลชลีย์บอกว่าถ้าพวกนายคิดว่าฉันเนี่ยไม่สมควรอยู่ในแมตช์พวกนายทั้งสองคนขึ้นมาบนเวทีและทำอะไรสักอย่างสิ เซธโรลินกับเควินโอเว่นนะครับกำลังคุยกันว่าใครเนี่ยจะขึ้นไปก่อนบิ๊กอีก็เปิดตัวออกมา บิ๊กอีบอกว่านี่คือกลุ่มของคนโง่ทั้งหลายทั้งนั้นเลยเนี่ยว่ะ เอาล่ะบ๊อบบี้ฉันเอาชนะนายมาแล้วครั้งหนึ่งและเชื่อเถอะฉันไม่มีปัญหาที่จะเอาชนะนายอีกรอบอดัมเพียสกับซอนยาดิเวลเปิดตัวออกมานะครับอดัมเพียสบอกว่าใจเย็นๆนะทุกคน ถ้ามีใครสักคนจะประกาศแมตช์ได้เนี่ยคือพวกเราเท่านั้น และแน่นอนพวกเราคิดว่าการปล้ำแบบสี่เส้าเนี่ยน่าสนใจดี บ๊อบบี้แลชลีย์จะถูกเพิ่มเข้าไปในแมตช์ชิงแชมป์ถ้าบ๊อบบี้แลชลีย์สามารถเอาชนะบิ๊กอีเควินโอเว่นและเซธโรลินได้ และเขาจะต้องเอาชนะพวกนายทั้ง 3 คนในคืนนี้ แต่ภาพมาที่ริดเดิลนะครับแล้วก็แรนดี้ออร์ตันริดเดิลบอกว่าเอ้ยเพื่อน นายรู้ไหม ฉันเนี่ยดูเทปเยอะมากเลยในช่วงนี้ มันทำให้ฉันเกิดไอเดียหลายๆอย่างนะเพื่อน แรนดี้ออร์ตันบอกว่าหวังว่านายจะดูแมตช์ของคู่แข่งและพวกเราจะได้ป้องกันแชมป์ได้นะ ริดเดิลบอกว่า ฉันยังไม่ได้ดูอันนั้นเลยนะเพื่อน เพราะว่าฉันจะต้องเตรียมสำหรับงานพอดแคสต์ แรนดี้ออร์ตันบอกว่าอาชีพพอดแคสต์ของนายเนี่ยจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำเพราะงั้นนายควรที่จะต้องโฟกัสกับการป้องกันแชมป์ นายจะอยากทำอะไรก็ได้แต่นี่คือความรับผิดชอบของนายคืนนี้นายจะต้องสู้กับโอทิสและนายจะต้องตั้งใจมากๆถ้านายเอาชนะโอทิสได้ไม่แน่วันหนึ่งฉันอาจจะแต่งตัวคู่กับนายอีกก็ได้ แต่ภาพมาที่เซธโรลินนะครับเควินโอเว่นบิ๊กอีแล้วก็ซอนยาดิเวลกับอดัมเพียสยืนคุยกันอยู่ เซธโรลินถามว่าทำไมต้องยัดมันเข้ามาด้วยวะ ซอนยาดิเวลบอกว่า คืองี้ เขาจะเข้ามาได้ถ้าเขาเอาชนะพวกนายทั้ง3คนเพราะฉะนั้นขอแค่เขาแพ้ใครสักคนเขาก็ถูกตัดออกไปแล้วและเควินนายจะเจอกับเขาเป็นคนแรก เควินโอเว่นบอกว่าอะไรวะทำไมฉันต้องเจอกับหมอนั่นเป็นคนแรกด้วย ช่างเถอะยังไงฉันก็เอาชนะหมอนั่นได้อยู่ดีและฉันพูดจริงนะเว้ยไม่ได้โม้ บิ๊กอีบอกว่าเอาเถอะไม่ว่าจะ3เส้า4เส้า5เส้า6เส้ายังไงฉันก็ป้องกันแชมป์ได้อยู่ดี แต่ภาพมาที่คู่แรกนะครับริดเดิลเจอโอทิสตัวแมตช์กลางๆครับทุกคน โอทิสดูเคลื่อนไหวลำบากกว่าปกติมากพอสมควรนะอาจจะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อที่มากขึ้นครับการเคลื่อนไหวก็เลยดูแข็งๆแล้วก็ความเร็วของพี่แกเนี่ยก็หายไปพอสมควรตัวแมตช์คือริดเดิลเนี่ยเป็นคนวิ่งไปวิ่งมาคนเดียวเป็นหลักนะครับแล้วก็โดนสวนกลับด้วยโอทิสที่ขยับเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคือตัวแมตช์พยายามบิวเรื่องพละกำลังแหละแต่มันค่อนข้างแข็งทื่อเกินไปหน่อย ตอนจบนะครับโอทิสเนี่ยใส่ Half Slam กดนับ3ไปหลังจบแมตช์แรนดี้ออร์ตันจะขึ้นมาลอบทำร้ายนะฮะแต่ว่าโดนโอทิสสวนกลับไป แต่ภาพมาคู่2นะครับดูดอบเจอเบียนก้าบีแลตัวแมตช์มีความงงงวยมากพอสมควรทุกคน ด้วยความที่เบียนก้าเนี่ยโชว์ความ บ้าพลังมาโดยตลอดนะฮะพอมาเจอดูดอบที่นางไม่ได้สามารถยกขึ้นได้จริงๆอ่ะก็เลยทำให้ลำบากครับ รูปแมตช์ของแมตช์นี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นการพยายามเสนอความเร็ว ความหลอกล่อ แต่การหลอกล่อที่พยายามนำเสนอนี่แหละครับเป็นปัญหา มันไม่ได้เป็นการหลอกล่อที่ดูดีสักเท่าไหร่ มันเห็นชัดเจนจนเกินไปว่าชะลอเพื่อให้อีกฝ่ายหลบ หรือว่าโพสท่าในทางที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องหลบแน่ๆ มันก็เลยมีอาการยึกยึกยักยักกันพอสมควร แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์ก็โอเค ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ตอนจบเบียนก้าบีแลใส่ power bomb นะครับ แล้วก็ตามด้วย 450 เอาชนะไป หลังจบแมตช์ดูดอบออกมาลอบทำร้ายเบียนก้าบีแลอีกรอบหนึ่ง แต่ภาพมาที่เควินโอเว่นให้สัมภาษณ์ก่อนปล้ำนะครับ เควินโอเว่นบอกว่า ถ้านายอยากให้ฉันพูดอะไรสักอย่างเนี่ย ฉันขอพูดถึงความห่วยแตก สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยแม่งห่วยแตกบ๊อบบี้แลชลีย์แม่งห่วยแตก ฉันถูกบังคับให้ออกมาปล้ำเป็นคนแรกก็ห่วยแตก เมืองนี้แม่งก็ห่วยแตก แต่มีข่าวดี คือฉันจะออกไปและจัดการบ๊อบบี้แลชลีย์ไม่ให้มันเข้ามาในแมตช์และข่าวดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือใน Day One ฉันจะกลายเป็นแชมป์คนใหม่ และฉันไม่ได้โม้ แต่ภาพมาคู่ 3 นะครับ เควินโอเว่นเจอบ๊อบบี้แลชลีย์ตัวแมตช์โอเคนะทุกคนไม่เดือดมากไม่แรงมากนะครับ แมตช์ชี้ไปทางความบ้าพลังของบ๊อบบี้แลชลีย์เป็นหลัก และตัวของเควินโอเว่นก็เหมือนพยายามปล้ำแบบ save ตัวพอสมควรนะครับ เพราะว่าจะต้องชิงแชมป์ใน Day One โดยเฉพาะช่วงจบแมตช์เนี่ย ก็จะป้องกันตัวแบบว่า save ตัวมากๆ แพ้ไม่เป็นไร ปล่อยเป็นหน้าที่คนอื่นกันแล้วกัน นะครับ ตอนจบเนี่ยแลชลี่กำลังจะใส่ Hurt Lock แต่เควินโอเว่นชิงยอมแพ้ซะก่อนที่จะโดนท่านะครับ แต่ภาพมาที่เซตกำลังอารมณ์เสียครับ แต่ว่าซอนยาดีเวลเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่าเซตคือคนต่อไปที่จะเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์ แต่ภาพมันหน้าเวทีนะครับเบกกี้ลินเปิดตัวออกมาเบกกี้ลินบอกว่าขอต้อนรับสู่เวลาที่ยิ่งใหญ่ พวกนายได้รับความยิ่งใหญ่ตั้งแต่ฉันก้าวเข้ามาในตึกนี้แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของลีฟมอร์แกนแต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายฉันก็ยังคงเป็นคนถือเข็มขัดนี้ต่อไป แต่ยังไงก็เถอะลีฟคือคนที่พวกนายเชียร์ใช่ไหมล่ะ พวกนายอยากให้เธอเอาชนะฉัน ไม่ว่าเธอจะกระจอกแค่ไหน พวกนายก็ยังเชียร์เธอ เอาจริงๆ พวกนายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกนายต้องการอะไร ก่อนที่ฉันจะกลับมา พวกนายอยากให้ฉันกลับมา แต่พอฉันกลับมาทำงาน พวกนายกลับเสือกสายไล่ส่งฉัน พวกนายไม่อยู่ในจุดที่ฉันอยู่ไง พวกนายไม่เคยขึ้นมาบนเวทีนี้ ไม่เคยได้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ จงจำไว้นะ ถึงพวกนายจะไม่ชอบยังไง ฉันก็จะเป็นแชมป์ไปนานเท่านาน ลีฟมอร์แกนเปิดตัวออกมานะครับลีฟมอร์แกนบอกว่า ฉันไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น และฉันเบื่อกับการที่เธอออกมาโม้ทุกครั้งทุกครั้ง เธอเอาแต่พูดว่าผู้คนเนี่ยจะไม่อยู่กับฉันถ้าฉันได้แชมป์ แต่คนเดียวที่ทุกคนเกลียดขี้หน้าก็คือเธอ รู้อะไรไหม เธอกดให้ฉันดูต่ำนะเพราะว่าเธอเกือบจะแพ้ฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เธอจะต้องโกงเพื่อที่จะชนะฉัน เธอคงภูมิใจมากเลยสินะ เธอคือคนที่เก่งก็จริง แต่คนที่เก่งมากๆนะจะต้องโกงเพื่อเอาชนะอย่างนั้นเหรอ ฉันร้องไห้นิดหน่อยหลังจากที่พ่ายแพ้ แต่ไม่ใช่ว่าฉันอ่อนแอ ฉันแค่ผิดหวัง เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถเอาชนะเธอได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเธอคิดว่าการพ่ายแพ้เนี่ยมันจะทำให้ฉันอับอาย ฉันบอกเลยว่าไม่ เพราะฉันจะไม่ยอมแพ้จนกว่าฉันจะเอาชนะเธอได้ ถ้าเธอเป็น Big Time Beck จริงๆ เธอควรที่จะรับคำท้าชิงแชมป์ใน Day One เบกกี้ลินบอกว่า ไม่ต้องหรอก เพราะว่าการท้านั้นอ่ะมันง่ายเกินไป หยุดโทษคนอื่นได้แล้ว เธอไม่ได้พร้อม สิ่งเดียวที่เธอทำให้ทุกคนเห็นคือเธอไม่มีความสามารถที่เหมาะสม เธอเป็นคนที่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ลิฟมอร์แกนขึ้นไปกระทืบเบกกี้นะครับ ก่อนที่จะโดนเบกกี้สวนอัดกลับไป หลังจากที่เบกกี้เนี่ยกระทืบแขนลิฟกับบันไดเหล็กแล้วเนี่ยเบกกี้ลินช์ก็บอกว่าถ้าเธออยากได้แมตช์อยู่แล้วก็ ฉันรับคำท้า แต่ภาพมาที่ AJ Styles ถูกสัมภาษณ์นะครับว่าเขากับโอโมสเป็นยังไงบ้าง AJ บอกว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอโมสเดินหนีไปจากฉัน แต่ฉันยังไม่ยอมแพ้จากลีก tag team หรอก โอโมสเป็นเหมือนกำแพงให้ฉัน เขาเป็นเหมือน guardian องครักษ์ผู้พิทักษ์ของฉัน เพราะงั้นฉันไม่ยอมปล่อยเขาไปแน่ๆ ฉันจะต้องทำให้เขาไปในทางที่ถูกต้อง และพวกเราจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เขาเป็นคนดี และฉันอยากจะเห็นเขาประสบความสำเร็จ โอโมสเข้ามาในฉากนะครับ แล้วก็บอกว่าพวกเรายังเป็นทีมกันอยู่ใช่ไหม AJ บอกว่าใช่เลย ฉันยังอยากอยู่ทีมเดียวกับนาย ไปกันเถอะ ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ เดเมียนพีทกับฟินบาเลอร์ครับ เจอดอฟซิกเลอร์แล้วก็โรเบิร์ตรูท ตัวแมตช์ไม่แย่นะทุกคน แต่ว่าไม่มีจังหวะพลิกกลับหรือว่าจังหวะลุ้นดีๆ สักเท่าไหร่เลยครับ คือในช่วงแรกอ่ะมันก็เป็นการอัดกันธรรมดาครับ แต่พอเป็นช่วงใส่ท่าประจำตัวเนี่ย มันไม่มีการต่อล้อต่อเถียงอ่ะทุกคน มันใส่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 แล้วก็จบนะครับ อย่างฟินเนี่ย tag เข้ามา double foot stomp กระโดดพุ่งออกนอกเวที shotgun dropkick แล้วก็จะใส่ coup de grâce จบแมตช์นะครับ คือมันเป็น 1 2 3 4 มากไปหน่อยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างขาดความตื่นเต้นเร้าใจ ตอนจบนะครับออสตินเทลลี่เนี่ยเข้ามาป่วนก่อนที่จะโดนฟินอัดไปดอฟซิกเลอร์ครับฉวยโอกาสมาใส่ซิกแซกกดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์ครับออสตินเทลลี่เนี่ยขึ้นมาถ่ายรูปกับฟินที่นอนอยู่ แต่ว่าเดเมียนพีทขึ้นมาก่อนที่ออสตินเทลลี่จะหนีไป แต่ภาพมาที่นิกกี้ ASH นะครับกับเลียริปลีย์นิกกี้บอกว่าเลีย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันถูกมันจัดการ ฉันขอฝากความหวังไว้ที่เธอ เพื่อที่จะลบภาพแย่ๆนั้นออกจากหัวฉัน เลียริปลีย์บอกว่าฉันจับคู่กับเธอนะนิกกี้ เพราะว่าฉันเห็นไฟที่ไม่ยอมแพ้ในตัวเธอ เธอเอาชนะนักมวยปล้ำ7คนใน Money in the Bank และเธอยังสามารถเอาชนะชาร์ลอตแบบตัวต่อตัวได้ด้วย ฉันเองยังทำไม่ได้เลย เธอต้องมีพลังในความเชื่อสิ เธอคนเก่าหายไปไหน ฉันต้องการเธอคนนั้นกลับมา นิกกี้บอกว่าขอบคุณที่ทำให้ฉันมีกำลังใจ เอาเถอะ เราจะเอาไปจัดการเรื่องนี้กัน ก่อนที่เราจะรู้ตัว เราก็คงได้แชมป์กลับมาแล้ว แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับเรียริปลีย์เจอควีนเซเลน่า แมตช์เนื้อเรื่องครับทุกคนและเป็นแมตช์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ด้วย นิกกี้วิ่งมาไล่คาเมล่ารอบเวทีนะครับแล้วก็พลาดโดนอัดพอเรียริปลีย์เข้ามาดูอาการเนี่ยก็โดนควีนเซเลน่ารวบกดเอาชนะไปอย่างง่ายดาย แต่ภาพมาที่เซธโรลินนะครับกำลังทำสมาธิเตรียมปล้ำแต่ว่าเควินโอเว่นก็เดินเข้ามา เซธโรลินบอกว่านายต้องการอะไรวะ ฉันจะออกไปเอาชนะบ๊อบบี้แลชลีย์อย่างที่นายทำไม่ได้ เควินโอเว่นบอกว่านายจะมาโวยวายใส่ฉันทำไมฉันจะออกไปกับนายเพื่อช่วยนายนะเพราะว่าทางนั้นเนี่ยมี MVP ด้วย เซธโรลินบอกว่าฉันไม่ต้องการให้นายช่วยหรอกเพื่อน ฉันไม่ต้องการให้นายช่วยนายช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำนายยอมแพ้ก่อนที่จะโดนล็อกนายอยู่ที่นี่แหละและฉันจะออกไปจัดการบ๊อบบี้แลชลีย์ด้วยตัวเอง แต่ภาพมาคู่ 6 นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับเซธโรลินตัวแมตช์ไม่ค่อยมีอะไรมากครับทุกคนเซตขึ้นมาโดนโยนโยนทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วก็เจ็บหนีไปอยู่ล่างเวทีก่อนที่เควินโอเว่นเนี่ยจะเข้ามาแล้วก็กระทืบเซตนะครับก่อนที่กรรมการจะปรับให้บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยแพ้ฟาวไป หลังจากที่กรรมการปรับแพ้ฟาวแล้วนะครับซอนยาดีเวลกับอดัมเพียสก็เปิดตัวออกมาอดัมเพียสบอกว่านั่นเป็นการกระทำที่ฉลาดมากซึ่งในทางเทคนิคแล้วเนี่ยพวกนายทำได้ผลแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นจะมีการ rematch อีกครั้ง และหลังจากนี้แมตช์ของบ๊อบบี้แลชลีย์จะเป็นแบบไม่มีกฎกติกา หลังจากเริ่มแมตช์ใหม่นะครับแลชลีย์ก็ spear ทีเผลอกดนับ 3 เอาชนะไป แต่ภาพมาที่ออสตินเทลลี่ครับเข้ามาหาวินแม็กแมนออสตินเทลลี่บอกว่านี่ครับท่านดูสิ่งที่ผมทำสิมันเจ๋งใช่ไหม วินส์แม็กแมนบอกว่าหุบปากไปเลย นายเข้ามาในห้องฉันทั้งที่ไม่เคาะประตูเนี่ยนะฉันไม่ใช่เพื่อนแกนะเว้ย สิ่งที่นายทำเนี่ยมันไร้ค่าและฉันก็ไม่ประทับใจในตัวนายเลยสักนิด แต่ภาพมาที่มิสทีวีนะครับมิสบอกว่าดูสิ สิ่งเดียวที่ทำให้คืนนี้เนี่ยเหมือนกับสวงสวรรค์ก็คือภรรยาที่สวยงามที่สุดของฉัน มันมีอะไรบางอย่างที่ฉันยังไม่ได้ในสายอาชีพนี้ อย่างที่ทุกคนรู้ในช่วงของ WrestleMania เนี่ยมีช่วงเวลาพิเศษที่เรียกว่า Hall of Fame มันคือรางวัลของนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมและตอนนี้ ฉันขอแนะนำนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่เหมาะสมจะเป็น Hall of Fame คนต่อไป The Miz เปิดวิดีโอแนะนำตัวเองนะครับแล้วก็บอกว่า รู้ไหม นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในสายอาชีพของฉันเลย ฉันจะเอาชนะเอ็ดใน Day 1 และส่งเขากลับสู่การ retire อีกครั้ง เอ็ดเปิดตัวออกมานะครับเอ็ดบอกว่ารู้ไหม บางครั้งเนี่ยมีอะไรที่เราเห็นไม่ค่อยตรงกันและไม่ค่อยตรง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 โคตรโคตร นายทำให้ทุกคนรำคาญทุกครั้งที่นายเปิดปากพูด ฉันนั่งอยู่ข้างหลังและเห็นนายทำวิดีโอของตัวเองฉันเลยต้องออกมาที่นี่เพื่อบอกว่าให้นายควรจะหุบปากซะ ฉันรู้ว่านายเก่งมิสแต่นายมันขี้โม้มากเกินไปหน่อย นายทำสิ่งต่างๆด้วยความปลอดภัยไม่ว่าจะแสดงหนังหรืออะไรก็ตาม แต่จริงๆแล้วนายมันเป็นแค่พวกปอดแหก นายมันพวกกระจอกที่ชอบทำตัว act ว่าตัวเองเก่ง มิส นายเคยบอกว่าฉันเนี่ยไม่เคยแนะนำนาย มันก็จริงแหละ เพราะฉะนั้นใน Day One เนี่ยฉันจะเป็นคนสอนนายเอง ฉันจะกระทืบหน้าเน่าๆของนายทิ้งซะ ให้เป็นบทเรียนที่นายควรจะได้รับ เดอะมิสต่อยเอจไปนะครับ แต่ว่าก็โดนอัดคืนไป จังหวะที่เอจจะ spear เนี่ยเดอะมิสเอามาริสมาขวางไว้นะครับ ก่อนที่จะเล่นงานเอจกลับไป แต่ว่ามาริสเนี่ยไม่พอใจครับ แล้วก็ตบหน้าเดอะมิสก่อนที่จะเดินหนีกลับไปหลังฉาก แต่ภาพมาที่บิ๊กอีเซธโรลลินแล้วก็เควินโอเว่นนะครับบิ๊กอีบอกว่าก่อนที่พวกนายทั้งสองคนจะพูดอะไร ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น พวกนาย ถ้าพวกนายอยากให้แมตช์เป็นแบบสามเศร้าอยู่ พวกนายจงอยู่ให้ไกลๆจากเวที แต่ภาพมาที่ MVP แล้วก็บ๊อบบี้แลชลีย์ถูกสัมภาษณ์นะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเอาชนะ Big E ได้ไหม MVP บอกว่า เอาล่ะ ไม่มีอะไรที่ Almighty Bobby Lashley จะทำไม่ได้ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธยุคแห่ง Almighty ได้ ในแมตช์ที่ไม่มีกฎกติกาเนี่ย นั่นหมายความว่า Almighty ถูกปลดปล่อย เขาสามารถสร้างความเจ็บปวดและความโหดร้ายได้มากขึ้นเท่าที่เขาต้องการ ตัดภาพมาคู่ 7 นะครับ Big E เจอ Bobby Lashley แมตช์อัดกันสนุกดีครับทุกคน หนักหน่วงเอาเรื่องเพราะว่าเป็นแมตช์สุดท้าย ก็เลยใส่กันได้เต็มที่ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกใช้ได้แหละ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นแมตช์แบบไม่มีกฎกติกานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นไปที่อุปกรณ์ขนาดนั้น หลักๆเนี่ยก็จะมีแค่โต๊ะ 2-3 ตัวเท่านั้นนะฮะ ในระหว่างแมตช์เนี่ยเซธโรลลินกับเควินโอเว่นออกมากระทืบบ๊อบบี้แลชลีย์นะครับ แต่ว่าบิ๊กอีไม่ยอม ก็เลยจับเควินโอเว่นฟาดใส่โต๊ะไปครับ ส่วนบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยก็ spear เซธโรลลินอัดกับโต๊ะไปอีกคน ตอนจบนะครับ MVP เนี่ยเอาไม้มาตีขาบิ๊กอีก่อนที่แลชลีย์จะ spear แล้วก็กดนับ 3 ไป ส่งผลให้บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยเข้าร่วมแมตช์ชิงแชมป์ใน Day 1 สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับ RK Bro เนี่ยโดน Alpha Academy กระทืบไป เหตุการณ์ที่ 2 ครับดูดอบยังออกมาลอบทำร้ายเบียนก้าบิแลเหตุการณ์ที่ 3 ครับเบกกี้ลินจะเจอกับลีฟมอร์แกนใน Day 1 เหตุการณ์ที่ 4 ครับ AJ Styles กับโอโมสเนี่ยกลับมาคืนดีกัน เหตุการณ์ที่ 5 ครับออสตินเทียรี่เนี่ยขึ้นมาถ่ายรูปกับฟินบาเลอร์ที่นอนเจ็บอยู่ ก่อนที่พีซจะออกมานะครับแล้วออสตินเทียรี่ก็หนีไป เหตุการณ์ที่ 6 ครับเอสโดนมิดกระทืบ แต่ว่ามิสเนี่ยโดนเมียงอน เหตุการณ์ที่ 7 ครับบ๊อบบี้แลชลีย์ได้เข้าร่วมในแมตช์ชิงแชมป์ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับริดเดิลเจอโอทิส โอทิสเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ดูดอบเจอเบียนก้าบิแลนะครับเบียนก้าบิแลเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 เควินโอเว่นเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 เดเมียนพีทกับฟินบาเลอร์เจอกับดอฟซิกเลอร์แล้วก็โรเบิร์ตรูทนะครับดอฟซิกเลอร์กับโรเบิร์ตรูทเอาชนะไปได้ คู่ที่ 5 เลียริบลี่เจอควีนเซเลน่านะครับควีนเซเลน่าเอาชนะไปได้ คู่ที่ 6บ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับเซธโรลินนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เอาชนะไปได้ คู่ที่ 7 บิ๊กอีครับเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์บ๊อบบี้แลชลีย์เอาชนะไปได้ สิ่งที่ผมงงมากในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือทัวร์นาเมนต์หาผู้ท้าชิง Raw Tag Team Champion เนี่ย หายไปไหนแล้ว ไอ้ทัวร์นาเมนต์ RK Bro อะไรนั่นน่ะ หายไปแล้วอ่ะ ไม่เจอเลยฮะ จากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทีมที่ชนะก็คือ Street Profit แล้วก็ The Mysterio นะครับ ซึ่งถ้าคู่นี้มาเจอกันผู้ที่ชนะจะได้ชิงแชมป์แต่อยู่ดีๆก็หายไปเลยครับ Street Profit สัปดาห์นี้ก็ไม่มา Rey Mysterio Dominik ก็ไม่โผล่มาสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มงงตั้งแต่ที่ Randy Orton กับ Riddle เนี่ยไปโผล่ใน SmackDown เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแหละว่าอยู่ดีๆ อยู่ Raw ไปปล้ำที่ SmackDown ได้ยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะงงพอสมควร แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเบียนก้าบิแลโชว์ฟอร์มได้ดีนะ คือถึงแม้ตัวแมตช์มันจะงงๆอ่ะ แต่เจ้าตัวสร้างความประทับใจได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะ 450 ตอนที่จบแมตช์นะครับ คือมันเป็นท่าที่ไม่ได้หวือหวามากนักหรอกนะครับสำหรับ 450 เนี่ย แต่ว่ามันมีการใช้ใน WWE น้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเบียนก้าบิแลที่หยิบขึ้นมาใช้ในจังหวะที่ทุกคนไม่คิดว่านางจะใช้อ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่าว้าวพอสมควรนะครับ คนดูในสนามก็มีฮือฮากันบ้างแหละนะครับ ตามสไตล์ แล้ววันนี้ครับบ๊อบบี้แลสลีย์เนี่ยก็เดินไปชนมือกับกริปสันหรือว่าเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยสังกัดอยู่ใน Raw เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีแมตช์ขึ้นปล้ำไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะดึงกริปสันเนี่ยเข้าร่วมทีมก็เป็นไปได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีบทสัมภาษณ์ว่าถ้ากริปสันเข้ามาใน WWE นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์แล้วก็ MVP เนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ คืออยากที่จะดึงเข้ามาใน The Hurt Business เลยนะครับ เพื่อที่จะส่งเขาเนี่ยขึ้นไปในระดับสูงโดยเร็วที่สุด ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องของ Nikki Ash นะครับกับเรียริปลีย์เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะตีกันแหละนะครับคิดว่านิกกี้น่าจะ turn heel แต่ว่าความน่ากลัวของการ turn heel เนี่ยคือตอนที่นิกกี้แอชมี character เป็นหญิงคลั่งที่ใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนปล้ำอะไรช่วงนั้นนะครับ ก็ไม่มีใครซื้อเลยทุกคน จนสุดท้ายเนี่ยนิกกี้เนี่ยแทบจะหายไปจากจอเลยนะครับ ก็ต้องมาดูว่าต่อไปเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า turn heel แล้วก็หักหลังกันสู้กันเนี่ย สู้กันจบ story แล้วมันจะเป็นยังไงต่อก็ต้องติดตามกันนะครับ เอาล่ะนะฮะวันนี้เนี่ยใน Raw ก็มีเนื้อเรื่องมานำเสนอประมาณนี้ ยังไงใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ